One, two, three, four.
สวัสดีครับเทพครับ
โอเคครับพี่เทพปัจจุบันพี่เทพทำอะไรอยู่บ้างครับพี่
ปัจจุบันทำโรงพิมพ์สติกเกอร์เล็กๆครับผม
มาสนใจงูได้ยังไงพี่
คือจริงๆชอบเลี้ยงสัตว์ ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ผมไปเดินพวกสวนจตุจักร แต่ว่าสวนจตุจักรเนี่ยตอนนั้นมันงูค่อนข้างราคาแพงมาก อย่างอาเบโน่เนี่ยฮะ ตัวหนึ่งน่าจะตกอยู่ประมาณ 38,000
อืม
ตอนนั้นก็เรียนอยู่เนาะก็เลย
ครับ
ไม่มีทุนทรัพย์ที่แบบจะพอซื้อได้อะไรประมาณนี้
งูตัวแรกของพี่นี่เป็นงูม็อบอะไรพี่
ตัวแรกของผมเลยอะครับ ตัวแรกของผมเลยจะเป็นGHI Cinnamon Champagne
ยังอยู่ไหมพี่
ยังอยู่ครับยังอยู่
เป็นงูตัวแรก
งูตัวแรกเลยครับแล้วก็คงอยู่ยาวเลยแหละ
แล้วตอนที่ ทำให้แบบ ในการตัดสินใจซื้องูตัวแรกของพี่เทพอะพี่ ที่เป็นม็อบเนี่ยที่เป็น GI แชมเปญนะพี่
ผมชอบปากมัน
อ๋อ
มันเหมือนทาลิปสติก
จากวันนั้นจนวันนี้ กี่ปีที่เลี้ยงพี่ประมาณเริ่มเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
จริงๆยังไม่ถึงปีนะครับเริ่มเลี้ยงเมื่อสิงหาปีที่แล้วปี 2021
อืม ปัจจุบันนี้มีทั้งหมดกี่ตัวพี่
น่าจะ 80 ตัวบวกแล้วครับ
มีม็อบที่สนใจเป็นพิเศษไหมพี่
ถ้าชอบเลยตอนนี้อยากได้เลยจะเป็น Super Asphalt
อืม
อยากได้เลยแล้วก็เก็บทำอะไร
จะเอาเข้าบ้านตอนนี้เลยคือไปคบเป็น super form เหมือนกัน
โอ้ถ้าเข้าบ้านเลยเหรอ แบบ ให้ได้เลยใช่ไหม
ก็ ใช่ก็คือมีแบบในฝันกับ
โอ้ถ้าชอบเลยถ้าชอบเลยจริงๆอ่ะคาเคลน
ต่อยอด อ่ะ อ๋อคือนี่ม็อบในฝันเลย
อันเนี้ยชอบมากลายมันเท่อะฮะ
อืมก็คือต้องโดนยังไงตัวนี้ก็ต้องมี
เออ ถ้ามีตังค์นะ
อ๋ออ๋อไม่ไปถึงดีแบบปุ๊บตรงหน้านี่คืออยากได้คาเคนเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าต่อยอดอะพี่อยากได้เป็นอะไร
ถ้าต่อยอดเลยอยากได้ Super Asphalt
อย่างที่ตั้งที่พูดไว้พี่
ใช่อยากได้ Super Asphalt
โอเคเราก็รู้แล้วว่างูแบบสีสันประมาณไหนที่พี่เทพชอบเดี๋ยวก็ไปชมงูพี่เทพกันดีกว่าครับ
ครับยินดีครับ
อันนี้คือ อัลไบโน
albino เดี่ยวๆเลยแต่ว่าชอบสีเขา
ตัวนี้คือชอบสุดในบ้านเปิดมาคือชอบสุดในบ้านเลย
สีเหลืองชอบสุดในบ้านเลย
อ่า
number one เลยตัวเนี้ยน้องเนยชื่อน้องเนย
น้องเนย number one ของบ้านพี่เทพนะครับผม
ตัวนี้ดู spider อันนี้
อืม
พี่นัทจอกัดแบ่งมาให้นะครับ
อันนี้เป็น
OD Spider Pastel YB ตัวแรกเลยนะที่ถามผมว่าผมซื้อตัวไหนมาเป็นตัวแรก
อ๋อ อันนี้คืองูตัวแรกของพี่เทพนะครับ
ตัวนี้เลย GHI Cinnamon Champagne
นี่ในอยู่ในหน้าหูนะเส้นหลังนี่ทองอลาม
เนี่ย สีทองจริงสีทองตัวนี้ ที่ชอบนี่ชอบปากเขาปากเขาเหมือนทาลิปสติก
แถมมีลิงเกอร์ด้วยนะพี่
เป็นไงปากเขาเหมือนทาลิปสติกไหม
เหมือนนะพี่นี่ดูปากน้องที่
ไปสไตล์ที่เราอยากทำ
สไตล์
นะ
สุดปัง
อยากได้อาเบโนไตสไต
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับว่ามันเป็นแบบไหนผมเคยไปแชร์อยู่เคยเห็นแล้วโห สวยที่เป่ง
ตัวไหนดี Super GHI ถ้า ทำงูผมว่าทำตัวพวก super form อ่ะ ดีนะ
นี่ครับโอ้โห ดำปึ๊ดดำปือตัวจริงดำกว่านี้นะครับเนี่ย Super GI เดี่ยวๆใช่ไหมพี่
เฮดพายครับ
โอ้โหเห็ดพายครับผม เดี๋ยวรู้รออนาคต เรียกทำเก็บนะครับไม่ทำขายเอาไม่ใช่
ทำเก็บ <laughs> ลายมันแปลกดี
ตัวนี้เป็น
วานิลาโมทริก
เก็บทุกสาย อันนี้มีแผนไหมพี่ทำอะไร
แพนครับตัวนี้เข้าทำเฮดคาวก่อน
อ๋อตีอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ไซเปสต้องมีนะจะทำซูเปอร์แอดฟอล
นี่ครับ
ไซเปสฟรีเวย์
ไซเปสฟรีเวย์นั่นคือไซเปส แอดฟาว YB นะครับ
ใช่ครับ
แผนตัวนี้ไปทำอะไรพี่
ซูเปอร์แอดฟอลครับ
อ๋อเป็นซูเปอร์แอดฟาว
<laughs> อยากได้อยากได้
แต่ต้องมีเป็นซูเปอร์แอดฟาวไซเปสอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สไปเดอร์จริงๆ มันสวยในตัวของมันนะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบ เออ
เห็นกระดาษแล้วนึกถึงหมูแผ่นกรอบๆที่ได้อยู่ข้าวเลย
น่าน่าน่ากิน
นี่ อันนี้เป็นอะไรพี่
คาลิโกเอนชี่พาเทลสไปเดอร์ YB ลาเวนเดอร์ โปรเจกต์ อยากทำลาเวนเดอร์ YB กับ Dream Cycle ตัวนี้จะเป็น YB Pi Het Lavender
เดี๋ยวเจอเลยเข้าคู่กับตัวไหนพี่
เข้าคู่กับ Lavender Het Pied ครับ
โปรเจกต์นี้จะเป็น
อยากได้
Y เป็น YBD ใช่ไหม
YB Dream Cycle
โอ้โห
อยากได้นะอยากได้
ชินนามอนคลาวนะครับ ทุกอย่างเก็บหมดเลยครับพี่ นี่สวยจริงอย่างสวยนะครับ นี่ ชินคาว
ยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกัน
เก็บไว้ก่อน อ๋อเป็นพาเทล จีนเอ็กพาย
ต้องลองไปเข้าดูแล้วกัน
นี่ครับนี้โอ้โหเข้าคาบนะครับน้องนี้เป็นอะไรพี่
GHI โมชินช็อก
โอ้โห สวยจัด บอกเลย ความดำเนียนนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับโอ้โหนี่ขนาดเข้าคาบเนี่ย
แต่ตัวนี้ดำจริง
ถ้าออกคาบเป็นไงพี่
ออกคราบดำดำดำปีเลย
ดำปี
น้องลิซ่า
เฮ้ยแบ็คพิงค์ครับเนี่ย
น้องลิซ่า ผมชอบมากเลยน้องลิซ่าเนี่ย ชอบตรงหัวมัน
นี่เป็นโอ้โห
ที่เอามานะ
อันนี้เป็นอะไรพี่โอ้โห
Superfly
บางคนนะครับนี่ครับ Superfly
ตรงหัวมันจะมีแบบทรงผมมันเท่ดีอ่ะผมก็เลยชอบ
อ๋อ เพราะว่าทรงผมคล้ายๆลิซ่า
แมคเคนซี่มันสวยดีนะ ไม่ค่อยมีคนไอ้นี่เหมือนกัน
โอ้โห โคตรพี่สวยจริง ตัวนี้คือ อะไรพี่
CG Enchi Mackenzie YB H Cloud ตัวนี้ H Cloud
จริงๆ นี่เหลืองแบบส้มตรงนี้เป็นส้มจัดเลยนะครับ โอ้โห
ผมว่า Mackenzie มันโอเคนะ H Cloud
นี่โปรเจกต์ก็คงไม่พ้นแบทแมนเลยหรือไม่ทำแบทแมน
ทำดิทำดิต้องทำดิแต่ตัวเมียเก็บตัวเมียก่อน
นี่ Leopard Clown เอาเรื่อง
ตอนแรกๆมาเด็กๆนี่แบบสีแบบจัดมาก
ตัวนี้เป็น โอ้โห
OD5 YB
จริงๆมัน clean กว่าเยอะนะเนี่ยOD ไฟ YB เป็น OD สายไฮใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่อย่างหล่อ สวยจริง
กินตอนแรกมาตัวเล็กมาก ลูกชายตั้งชื่อให้น้องเฟียส
เพราะว่าอะไรพี่
โคตรดุ <laughs> พุ่งตลอด
ตอนนี้
ตอนนี้จับได้จับได้
ดีใส่ดีแล้ว อ๋อน้องเฟียส สมาร์ทเฟียส นี่
ตอนนี้จับได้ไม่ดุ มาใหม่ๆนี่คือจับอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ขึ้นมือก็ดุ้งเลย
โอ้โห พุ่งพุ่งตลอดพาย แต่ตัวที่ดุๆนี่กินเก่งนะถ้าเท่าที่ผมสังเกต
ชอบไหมชอบไหม
โอ้โหตัวเนี้ยแม่ง
โอ้ย
กินโคตรดีอ่ะ ปีงูปีที่แล้วอ่ะ
โมพา นี่ปี21ใช่ไหม
เออ
ปีนี้น่าจะ
800แล้วอ่ะ
กับโมพายตัวนี้
Super Enchi นี่สวยนะ
นี่เป็นซุป
ผม เป็นอะไรที่ ชอบนะ Super Enchi
นี่ซุปเอ็นเนี่ยพี่เดียว
ซุปเอ็นซุปพาร์ท ไฟ
ซุปเอ็นซุปผัดอ๋ออย่างที่บอกต้องเหลือง
อ่า
เหลืองเหลืองเจอแน่ ซุปเอ็นซุปพาร์ทฝ่าย
ซุปเอ็นตัวนี้ก็โอเคนะซุปเอ็นผมชอบนะ
อื้อหือ
สีได้ด้วยก็เลยว่าเออสีเหลืองด้วย
สี อืม
ชอบ นี้เป็นใน Black Pastel
โอ้
YB Honey
อือหือ
อ่าถ้า
น่าเป็นงูเท้าแน่เลย
ใช่ใช่ ของเทาจะมีแต่สายนี้นะ ของคนอื่นไม่ค่อยทำตัวนี้เป็นใน
ตัวนี้เป็น
Pastel Pin Vanilla Blade
อือหือ
Het Pied ไอ Het Clown ตัวนี้ Het Clown
อืม
แต่ก็ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็คงเข้าๆไปก่อน
ดูประมูลไปก่อนคนไม่มีคนสู้ก็เลยเสร็จเราเลย
CG มะฮอกกานีเฮดพาย
โอ้โหดูสี CG มอกานีเห็ดพาย สุดยอดไปเลยสวยจริง
สีมันออกแนวเหลืองๆไหม
เด้งเลยพี่เหลืองส้มเลย
ไอตัวเนี้ย ผมชอบอีกพวกหนึ่งก็คือพวก Scarlet พวกนี้เป็น Scarlet Tail
อ๋อนี่สกายที่หัวเขานะครับนี่ตรงนี้เป็นตรงปลายจมูกเลย แต่ปลายจมูกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาบอกหัวถลอกนี่จมูกถลอกไปเลย
นี่ แต่อยากได้ตัวที่ ไม่มีเกล็ดอ่ะ
ตัวไรเกต
ตัวไร้เกล็ดสวยนะผมไปเห็นตัวจริงมาแล้ว เนียนมากมันถ้าเป็นในนี่นะตัวพินนะที่ผมชอบนะผมชอบตัวพินตัวนี้ที่สุด
เพราะว่าอะไรพี่
มันเหลือง
อ๋อ
ตัวอื่นมันยังไอ้นี่เยอะมันเป็น super pastel pin special
อันนี้คือประมูลเหรอพี่
ประมูล
ในราคา
ตัวนี้เหรอ
8K นะครับ ใช่พี่อันนี้อันดับสองคือ
ใช่ ชอบมาก GHI Black Pastel Het Lavender
สวยว่ะ
เห็นไหมลายเกือบได้คาเคนแล้วนะ
GI Back Part เออสวยเหมือนกันเนี่ย GI ใน Back Part
ลายมันแปลกนะธรรมดาผมจะเห็นลายมันจะไม่ออกสีส้มอันนี้มันจะออกสีส้มหน่อย
ชอบ ผมชอบหางมันอะ เป็นจุดยืนแบบเหมือนเป็นกลมๆกลมๆนี่คืองูในคอลเลคชันของพี่เทพครับที่เราเห็นกัน
ตัวใหญ่ๆมีนะครับแต่เอามาฝึกท
อ๋อทำไปยังพี่
ำไปแล้วไม่ติด
อันนี้เป็น
<laughs> normal
อ๋อเทสใช่ไหมพี่
normal ใช่เอามาเทส
จิ้มไปไม่ติด
ไม่ติด จิ้มผิดหรือเปล่ายังไม่รู้ <laughs> ฝึกก่อน แล้วก็ ตัวนี้เป็นพินตัวใหญ่มี2ตัว
ตัวนี้เป็นพิน
พิน
นี่ก็คือไม่ติดเหมือนกันนะพี่
ไม่ติดนะแต่นอนขดๆทุกทีเลยเห็นขี้ทุกทีเลย
กินอยู่ไหมตอนนี้ก็ยังกินอยู่
กินครับกินครับ
โอเคงั้นใครจะติดตาม พี่เทพก็รอติดตามได้อนาคตนี่คือ มีเพจแน่นอนใช่ไหมพี่เทพอนาคตมีเพจแต่ตอนนี้ก็คือติดต่อที่
มีครับมี
Facebook ก่อนแล้วกันถ้าสนใจอยากแบ่งปันอะไรหรืออยากจะติดต่อตัวไหนก็
Facebook ได้ครับ ได้เดี๋ยวจะทำเพจแล้วเดี๋ยวบอก
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณพี่เทพมากครับ
ขอบคุณครับ
อยากให้พี่เทพเนี่ยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เริ่มสนใจจะเลี้ยงงูบอลหน่อยพี่
ครับผมสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเลี้ยงงูบอลนะครับผมเองเนี่ย ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มหลายๆกลุ่ม ทั้งติดตามเพจในกลุ่มของงูบอล ในกลุ่มไลน์ของงูบอล แล้วก็ ลองดูลองศึกษามันสักพักหนึ่งว่าเฮ้ยมันเลี้ยงยังไงมันกินอะไร การดูแลมันเป็นยังไงแล้วก็ สายพันธุ์ต่างๆมันมีแบบไหนบ้าง ถ้าอยากเลี้ยงจริงจัง อาจจะต้องไปดูพวกของจริงอาจจะไปที่สวนจตุจักรก็ได้หรือว่าอาจจะไปที่งานที่เขามีโชว์งูต่างๆก็ได้ครับมันจะเห็นของจริงแล้วก็ลวดลายจริงสีสันจริงๆไม่เหมือนดูในเพจนะดูในเพจบางทีผมก็ดูแต่ว่า ดูตัวจริงแล้วมันจะต่างกัน
ให้พี่ เทพเนี่ยฝากสำหรับงาน b b e f ครั้งที่2ที่จะถึงในเดือน8นี่หน่อยครับพี่
งานบีเบฟนะครับ ปีที่แล้วผมก็ไปนะปีแล้วผมก็ไปคือต้องบอกว่ามันเป็นงานแบบ เกี่ยวกับงูที่พัฒนาวงการงูขึ้นไปนะครับ สำหรับตัวพวก ม็อบต่างๆอย่างเงี้ยบางทีเราดูในพวก mob market ของเมืองนอกอย่างเงี้ยครับมันไม่เห็นของจริงนะ เราไปดูของจริงได้ที่งานพวกพี่ๆมีฟาร์มหลายๆฟาร์มเขาไปออกกันนะครับ
ถ้าแบบมีคนสนใจแบบเฮ้ยแบบโหพี่เทพเก็บงูตรงสายมากเลยแบบอยากติดตามอยากจะแบบเป็น FC ของบ้านนี้ติดต่อติดตามพี่เทพช่องทางไหนได้บ้างพี่
ครับปัจจุบันก็ยังไม่มีเพจนะครับถ้าติดต่อก็ติดต่อทาง Facebook ได้ครับ
ชื่ออะไรพี่
ชื่อเทพเลยครับ
อ๋อเป็น
<laughs> สองตัวเลย
อ๋อคือชื่อเทพเลยโอเคครับเดี๋ยวขึ้นมาให้มุมขวาแล้วกัน
ใช่ ได้ครับได้
ก็คือไปคุยพูดคุยได้หมดใช่ไหม
คุยได้ครับคุยได้
ก็คือว่ามีงูอะไรมั่งเลี้ยงยังไงใครเจอปัญหาอะไรจะปรึกษาพี่เทพได้
ได้ครับผมว่าก็ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่เทพมากครับขอบคุณครับ
ได้ครับผมครับ
เล็บทาวพื้นที่ซื้อขายสัตว์ exotic ชนิดต่างๆมากมายที่พัฒนาโดยคนไทยใช้งานง่ายสะดวก มีสัตว์ exotic ให้เลือกดูเลือกชมอีกมากมายมีฟาร์มเข้าร่วมแล้วไม่ต่ำกว่า100ฟาร์ม และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเล็บทาวเปิดให้ลงขายสินค้าฟรี คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณครับ